ศัพท์แล้ว ไม่เดี๋ยวถ้าแค่คุณคอมอ่ะแต่เพราะว่าเพราะย่านอนอยู่
เฮ้ยได้ละยิงเลย
เฮ้ยมาแล้ว
อ่ะ กูพิจารให้เจ๊ว่า อืม
เหยียบโอ้โหเขา
โอ้
เพื่อน เพื่อนไม่ได้ของดีแล้วเพื่อนติดอะไรอ่ะสถานะอะไร
เจ๊ว่าอ่านอ่านแชทน้องเนี่ย
อ๋อ โอ้โหเย่เย่เย่โอเคเขาได้สองคีย์แล้วตอนนี้เขาสามารถมาทะเลทรายหรือเขาทำอะไรก็ได้แล้ว
เออแต่ถ้ามึงจะไปเทใจ ต้องใช้สี่คีย์นะ คือไอ้ แกปปิ้งไม่ดิไอ้ zipline เนี่ยต้องใช้สองสอง key กุญแจแดงหนึ่ง key กุญแจเทาหนึ่ง key ก็เป็นสี่
โอเค test เสียงก่อน
เจเจวันเจวัน
สี่ดอก ฮะ
คือน้องน้องต้องใช้สี่ key นะถ้ามึงจะมานี่ด้วยอ่ะ
พูดสี่ดอกหมด
คือสองสอง key ครับไอ้ zipline ไงอี แล้วก็ กุญแจแดงหนึ่งอันกุญแจเทาหนึ่งอันไงก็เป็นสี่
มันขึ้นอยู่กับว่าน้องจะมาตรงนี้ก่อนหรือจะไปตรงตรงเอทางนั้นก่อนที่ตรงแรก
แล้วก็
มันขึ้นอยู่กับเจ้า
กุญแจแดงหนึ่งอันไม่ไม่เจวัน มันบังคับไปไว้ถ้าน้องจะทำเลกันอ่ะ มึงจำสมุดที่กูไปเอากับมึงได้ไหม
โอเค กูจะจอยตามพวกมึงไปแล้วนะ
อ่ะ
พร้อมแล้ว
โอเคครับ
เลือดสี่หมื่นมาเลือดสี่หมื่น
จะไม่มีใครไปแล้วใจจะร้องลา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 
อเวนเจอร์ ดีเซมโบ
แล้วเราคาดแล้วเราโคราคากันด้วยไงโคตรเท่เลย คนหนึ่งคาร์ดคาร์ดเวทแล้วไม่รู้อีกคนนึงก็คนนูอีกคนนึงก็เป็นหมัด
เติม
ที่กูไม่รู้ที่ไม่รู้สึกว่าไม่
อันนี้ สาย
work กับการต่อย
สาย damage สาม healer หนึ่ง
ไม่มันต้องมีแท้งหนึ่งคนด้วยแต่มันแท้งไง <laughs> ไม่มี
แท้งไม่แท้งไม่ช่วยอะไรเจวันมันไม่มันไม่ได้แบบทำให้มอนล็อกเป้าเรานะมันก็เหมือนเดิม
เดี๋ยวกูค่อย กูค่อยกดใช้ stun ละกันมาใช้แล้วกันใช้ละ เอาละ
อ๋อฮะ
เฮ้ยอุ้ย แต่เมื่อกี้เขามี defense เยอะมากอ่ะมัน slime ตีดอกละแค่ยี่สิบเอง เห็นอยู่อ่ะ คนไหนวะเมื่อกี้ defense ที่
เจ
defense เยอะเกิน
เจว่า
วัดนั่นใคร
เจ กูว่าไอ้คาปิบาร่ามันเข้ากรุ๊ปกรุ๊ปเดียวกับมึงนะมันโดน damage แรงเกินอ่ะ
ใช่ไง
คือเขาเลือก
กูบอกอยู่
หกร้อยกว่านะแต่เขาแรงเกินอ่ะโดนแรงเกิน ดี
ฉันบอกแล้วไงว่าให้เอา perk เอา